สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกแล้วเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ถ้าทางแฟนเพจก็กูรูคาเฟ่ส่วนช่อง YouTube ก็ติดตามกันได้นะครับ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่ง ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ก็ขอความกรุณาด้วยนะครับ ไปที่ช่องบอบู Channel มีคลิปอัปเดตทุกวันมีลงมีไลฟ์ให้ดูด้วยนะครับ ส่วนเป็นประจำที่แฟนเพจก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือที่กูรูคาเฟ่แห่งนี้ วันนี้ครับอยากจะพูดถึงนักเตะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นร้อนแรงและสามารถอธิบายได้สองคำคือคำว่ากระหน่ำกับกระฉูด จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ครับ นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้น เขาก็คือเฟร็ดนั่นเองถุย ไม่ใช่นะก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์หรือเรียกสั้นๆได้ว่าพี่โม <laughs> ล่าสุดนะครับ ยิงประตูนะฮะประตูที่ยิงได้ในเกมกับแมนซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าลุ้นประตูยอดเยี่ยมนะครับลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลได้เลยเพราะว่าฝ่าดงตีนแหวกผู้เล่นของคู่แข่งแมนซิตี้เข้าไปเนี่ยสี่ห้าคนนะฮะแล้วก็ล็อกไปล็อกมากระชากลากเลื้อยดูเพลินตามากเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาสุดท้ายสับไกยิงเปรี้ยงเดียวลูกแม่งตุกตะข่ายนะก็ถือว่าเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมมากนอกจากจะลุ้นประตูยอดเยี่ยมประจำปีของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผมว่าเผลอๆอาจจะได้ลุ้นรางวัลปุสกัสอวอร์ดนะหรือประตูยอดเยี่ยมของโลกในงานแจกรางวัลบัลลงดอร์ด้วยอันนี้คืองานใหญ่เลยนะแล้วก็โมซาลาห์เคยได้รางวัลปุสกัสอวอร์ดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับปี สองพันสิบแปด ตอนที่ลากตัดเข้าในแล้วก็มายิงนะมายิงจากนอกกรอบเขตโทษใส่เอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะแล้วก็รางวัลเนี้ยได้จากการโหวตของแฟนบอลเรื่องการโหวตของแฟนบอลนี่หายห่วงฮะเด็กหงส์อันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วผมว่ามีโอกาสสูงเลยทีเดียวสำหรับประตูนี้โมซาลาห์ครับฤดูกาลนี้โอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงแบบเกินห้ามใจจริงๆกระหน่ำโหดไปแล้วครับเก้าประตูนะเก้าประตูจากทุกรายการนำเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกนะครับยิงไปหกประตูและคิดดูเจ็ดนัดล่าสุดนะครับยิงทุกนัดพูดง่ายๆว่ายิงได้เนี่ยยิงต่อเนื่องเนี่ยยิงติดต่อกันเนี่ยเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วนะครับและนี่คือนี่คือเกิดขึ้นเนี่ยยิงเจ็ดเกมติดต่อกันเนี่ยเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับเคยทำมาได้แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำมาได้แล้วสองครั้งนะที่ยิงติดต่อกันเจ็ดนัดเจ็ดนัดแต่ยังไม่เคยยิงติดต่อกันแปดนัดหลังจากเบรกทีมชาติกลับมาลิเวอร์พูลจะเจอกับวัตฟอร์ดนะฮะจะออกไปเยือนวัตฟอร์ดที่เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่เป็นคลาดิโอรานิเอรี่ ดูแล้วนะชรอยว่า พี่โมจะยิงได้แปดนัดติดต่อกันนะตอนเนี้ย ชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนเลยว่าโมซาลาห์ คือนักเตะระดับ World Class หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่า ระดับโลก นะครับนักเตะระดับโลกเป็นดาวเตะตอนเนี้ย สถาปนาตัวเองเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกแล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นดาวเตะระดับโลก เหมือนกับลีโอเนลเมสซี่ เหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับตอนเนี้ย ไม่ต่างกันแล้วนะคือฟอร์มดีกว่าด้วยเพราะว่าอายุน้อยกว่าอายุเพิ่งยี่สิบเก้า นะแล้วก็ที่สำคัญ สถิติการถล่มตะข่ายของโมซาลาห์แม่งโคตรมาตรฐานนะครับก่อนหน้านี้เพิ่งยิงหนึ่งร้อยประตูในลีกสูงสุด โดยใช้เวลาเร็วที่สุดเร็วกว่าเอียนลัชนะเร็วกว่านักเตะในตำนานอย่างเอียนลัชเร็วกว่าล็อบบี้ฟาวเลอร์เร็วกว่าหลุยส์ซัวเรสเร็วกว่าโรเจอร์ฮันต์ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้าเอาตัวนี้คิดเอานะเล่นเป็นหน้าขวาไม่ใช่หน้าเป้าที่อยู่ในกรอบเขตโทษรอเข้าชาร์จรอเข้าฮอสรอยิงอย่างเดียวสักหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมบอกแล้วนะฮะมาตรฐานสูงมากฤดูกาลแรกมา season wonder หรือเปล่ายิงไปสี่สิบกระหน่ำไปสี่สิบสี่ประตู ฤดูกาลถัดมาอาจจะตกลงไปเหลือยี่สิบเจ็ดประตูแต่ก็ยังสูงอยู่นะฮะ ตกลงไปอีกฮะฤดูกาลที่สามตกลงเหลือยี่สิบสามประตู ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันจะตกลงไปหรือเปล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยิงไปอีกสามสิบเอ็ดประตู <laughs> คือพูดง่ายๆว่าสี่ฤดูกาลที่ผ่านมา เกินยี่สิบประตูทุกฤดูกาล และที่สำคัญ ไอ้ลูกที่ยิงแมนซิตี้เนี่ยพูดตรงนะผมเล่น PlayStation เล่น Winning เล่นฟีฟ่ายังทำไม่ได้เลยเหี้ย